ธรนะ
งานมาลัยข้าวตอก
ติดแฮชแท็กครับประเพณี
นะครับ อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรของเฮานะครับ
และข้าวตอกประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนะครับร่วมสนุกและชิงรางวัล
วันประจำวันที่ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้อง
งานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรได้นะครับ
มานี่เป็นมือสุดท้ายนะครับ
ที่เดินทางมาถึงแล้วต้องกราบขอบพระคุณครับเรียนเชิญท่านที่จุดพักรับรองเต็นท์กองอำนวยการนะครับเพื่อให้ทาง
ช่วงประมาณบ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับ จะมีการแห่นะครับ แห่ มาลัยข้าวตอก นะครับ หลายคณะนะพี่น้อง
ท่านนะครับ
แห่ไปวัดหอกองนะครับ
พี่ๆจากกองทัพบก
เพื่อไปถวายวัด
ช่องห้านะครับขอบพระคุณครับ
หอกองนะครับ ประมาณบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับพี่น้อง
ไปยังสื่อมวลชน
นี่นะครับบรรยากาศภายใน
นะครับจากหนังสือพิมพ์ เพชรสยามรัฐนะครับกับขอบพระคุณ
นาเทวการอำเภอ มหาชนะชัยนะครับจังหวัดยโสธรของเฮา
งานประชาสัมพันธ์จากอุบลราชธานีครับ
นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง
ที่มาร่วม
ขบวน
โรงเรียนอนุบาลฟ้าหยาดราชนิยม
ต่างๆนะครับแห่มาลัยข้าวตอกนะครับ
จากและบ้านพระกลางและบ้านพระเพชรที่มา
สืบสานที่วิถีประเพณีแห่มาลัย มหาชนะชัยหนึ่งเดียวกลมเกลียวชาวอนุบาลฟ้าหยาดราชนิยมค่ะ ขบวนนะคะประกอบไปด้วยคณะคุณครูนะคะ คณะผู้บริหารนำโดยท่านผู้อำนวยการธีรพงษ์บุญแน่น ท่านรองคนึงเสนาวิเศษ ร่วมด้วยคณะคุณครูมาในชุดสีส้ม สีดอกจาน สีประจำอำเภอมหาชนะชัยค่ะ ชาวฟ้าหยาดค่ะ ประกอบไปด้วยป้ายคำขวัญอำเภอค่ะ มหาชนะชัยพระเรืองชัยลือเรื่อง เมืองแห่งดอกจาน นมัสการพระพุทธบาทขวัญประจำจังหวัดค่ะ บั้งไฟโก้ แตงโมหวาน หมอนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ ตามด้วยขบวนนางรำจากลูกๆนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนอนุบาลฟ้าหยาดราชนิยมค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ตอนนี้เป็นขบวนต้นเงินนะคะ ซึ่งเป็นต้นเงินโบราณนะคะ ที่ลูกๆของเรานะคะ ประดิษฐ์นะคะ เพื่อที่จะนำไปถวายที่วัดหอกล่องค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ คณะกองยาว ร่วมด้วยกับขบวนโรงเรียนอนุบาลฟ้าหยาดราชนิยม สนับสนุนโดยท่านผู้อำนวยการธีรพงษ์บุญแน่น คณะกองยาวหลานพระธาตุบุญตา จากบ้านพระเสาตำบลพระเสาค่ะ เรียกได้ว่าขบวนที่หนึ่งนะคะ จากโรงเรียนอนุบาลฟ้าหยาดราชนิยมยังไม่จบนะคะ ตามติดจากขบวนกองยาวในตอนนี้นะคะ เป็นขบวน
แกมีชื่อเสียงในเรื่องของการสืบทอดภูมิปัญญาการทอผ้าไหม ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นจนมีชื่อเสียงกว้างขวาง และได้รับรองเครื่องหมายมาตรฐานตรานกยูงสีทอง จากองค์สมเด็จพระพันปีหลวงครับ นั่นคือกลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านบึงแก่ครับ จึงมีการนำหลอดด้ายมาประยุกต์ร่วมกับลายขนนกยูงให้สีสวยในนามโทนสีชมพูออกม่วง สื่อถึงความรักสามัคคีของพี่น้องอะไรข้อต่อออกมาอย่างสวยงามครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานชาวมหาชนะชัยทุกสกุลช่างครับ
ขบวนต่อไปนะคะ เป็นขบวนมาลัยสายฝนจากองค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองค่ะ นำโดยท่านนายกสมจิตกันหาวักค่ะ
ตอนนี้ท่านนายกและทีมงานยังคง เน้นการแต่งกายโทนสีม่วงนะครับและเหนือสิ่งอื่นใดยังคงมีสีขาวเหมือนที่พิธีกรได้บอกว่าบุญนั้นคือสีขาวบริสุทธิ์ผ่องแผ้วว่ามีแป้วเจ้าด่างดำครับผู้ใดทำบุญทำทานอานิสงส์แขกผู้มีเกียรติทุกท่านในขณะนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องจากองค์การบริหารส่วนตำบลสงยางครับ
นำโดยท่านนายกสุตาศรีมะเรืองค่ะ
ปีนี้มาในโทนสีแดงออกม่วงๆเหมือนกันครับ
คือสีขาวนะคะ สีขาวอันบริสุทธิ์นะคะ
พี่น้องครับพิธีกรอยากจะนำเสนอมากเลยครับพวงมาลัยข้าวตอกที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสงยางโดยคุณท่านได้ร่วมกันรังสรรค์นั้น มีลักษณะของมาลัยข้าวตอกแบบโบราณครับท่านจะสังเกตว่าลักษณะของมาลัยข้าวตอกแบบโบราณวันนี้จะคล้ายกับ พวงมาลัยขององค์การบริหารส่วนตำบลสงยางครับนั่นคือศิลปะข้างบนที่คงเป็นองค์ประกอบจะมีกระดาษจัมโบ้ซึ่งเป็นกระดาษโบราณครับใช้องค์ประกอบของโทนสีเขียวและสีชมพูที่ลักษณะของ งานโบราณของมาลัยข้าวตอกซึ่งพี่น้องชาวฝ่ายต่างและพี่น้องชาวสงยาง รังสรรค์องค์ประกอบของมาลัยข้าวตอกแบบโบราณจะประดับตกแต่งด้วยความเรียบง่ายครับนี่คือความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวตำบลสงยางครับช่วยเป็นเกียรติและกำลังใจขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องสงยางอีกครั้งหนึ่งครับ
อันพี่น้องแน่บนเรื่องฟ้า บ่เป็นบ่เป็นมันขี้นู่นชุจีนะครับเป็นโดรนน้อยๆกำลังบินอยู่ข้างบนครับพี่น้องเออ